สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีคริสตศักราช 2021 หรือต้อนรับปี 2564 หลังจากที่ได้ฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปแล้วนะคะ ปีนี้อาจจะเงียบเหงาไปบ้างไม่เหมือนกับปีก่อนๆที่ผ่านมา แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าสถานการณ์โควิด มันมีผลกระทบต่อทุกคนทั่วโลกเลย วันนี้แอดมินมาขอบพระคุณทุก Subscribe ที่มีให้กับทางเพจ และก็ทางช่องนะคะ มาแล้วก็ขอทำหน้าที่แจ้งสินค้าที่มีพร้อมส่งอยู่นิดหน่อยให้ทุกคนได้ทราบกัน crossbody สำหรับใส่โทรศัพท์นะคะ จากแบรนด์ Tory สาวๆ น่าจะชอบใจ ถูกใจชอบใจก็ทักทายกันมาได้ค่ะ วันนี้เจอกันสั้นๆ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ